ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่มิเคล อันโตนิโอออกมาขอโทษแฟนบอลและนักเตะลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการในช่วงต้นฤดูกาลนี้มิเคล อันโตนิโอกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมจากแฟนบอลลิเวอร์พูลเนื่องจากเขามองว่าลิเวอร์พูลจะไม่สามารถฟื้นตัวกลับมาได้ในฤดูกาลใหม่ซึ่งมันก็สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากนอกจากนั้นแล้วมิเคล อันโตนิโอยังเคยกล่าวว่าเขาคิดว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะจบฤดูกาลเหนือกว่าลิเวอร์พูลได้อีกด้วยซึ่งนั่นยิ่งทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลโกรธเขาเข้าไปใหญ่นะครับ อย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลแสดงให้ถึงความแข็งแกร่งของพวกเขาในสนามพวกเขาสามารถเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกคาราบัวคัพและล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งเอาชนะลูตันทาวน์ได้อีกด้วย โดยผลลัพธ์ทั้งหมดนี้ทำให้มิเคล อันโตนิโอต้องออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการอันโตนิโอกล่าวว่าเขาเสียใจที่ได้แสดงความคิดเห็นที่ดูถูกลิเวอร์พูลในช่วงต้นฤดูกาลเขายอมรับว่าเขาเข้าใจผิดคิดว่าเวสต์แฮมจะไปได้ไกลกว่านั้นแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าพวกเขายังคงแข็งแกร่ง ผมขอกล่าวขอโทษแฟนบอลและนักเตะลิเวอร์พูลสำหรับคำพูดของผมและผมยอมรับว่าผมคิดผิด ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มิเกล อันโตนิโอยอมรับความผิดของเขาซึ่งก็ไม่ใช่ทุกคนที่กล้าจะทำแบบนี้ดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลอาจจะต้องใจเย็นลงกับนักเตะทีมชาติเจเมกาคนนี้บ้างแล้วล่ะครับก็อยู่ที่แฟนบอลนะครับจะยกโทษให้เขาหรือไม่แล้วก็ต้องมาติดตามชมกันด้วยนะครับว่าในอนาคตนั้นมิเคล อันโตนิโอจะออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับลิเวอร์พูลในแง่ลบอีกหรือเปล่านะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไป มิเกล อันโตนิโอได้ยกย่องดิโก โจตาเป็นตัวอย่างชี้เห็นว่าลิเวอร์พูลไม่เคยซื้อนักเตะที่ผิดพลาด มิเกล อันโตนิโอกองหน้าของเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ออกมาชื่นชมทีมงานการซื้อขายของนักเตะลิเวอร์พูลในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยยกตัวอย่างดิโก โจตาที่เพิ่งยิงประตูสำคัญให้กับทีม เขาสุดยอดจริงๆมิเกล อันโตนิโอกล่าวถึงโชตาสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับลิเวอร์พูลคือพวกเขาซื้อนักเตะเหล่านี้มาแล้วผู้คนสงสัยว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้ ตอนที่พวกเขาเซ็นสัญญาซาดิโอ มาเน่ก็โดนวิจารณ์หนักว่าราคา 30 ล้านปอนด์สำหรับมาเน่มันแพงจนเกินไปพวกเขาคิดอะไรอยู่แล้วฟันไดและล่าสุดก็เป็นโชต้าทุกคนสงสัยในค่าตัวสุดท้ายแล้วพวกเขาก็กลับกลายเป็นนักเตะระดับโลกมันเป็น masterclass ของการซื้อนักเตะเลยทีเดียว ปัจจุบันแฟนบอลคุ้นเคยกับการซื้อขายที่ชันฉลาดของลิเวอร์พูลแล้วดังนั้นจึงไม่ค่อยมีใครแปลกใจที่อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ปรับตัวเข้ากับทีมลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ในช่วงแรกของการคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปการซื้อขายนักเตะของพวกเขาสร้างความสงสัยให้กับใครหลายคน ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือซาดิโอ มาเน่การย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันในเวลานั้นถูกมองว่าเป็นการเสี่ยงโชคด้วยราคาแพงแต่ 6 ปีต่อมามาเน่จากไปพร้อมกับแชมป์มากมายกับลิเวอร์พูลและกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของสโมสรในยุคใหม่ การย้ายทีมของโมฮาเหม็ดซาลาห์จากโรม่าก็เป็นอีกดีลที่ถูกมองว่าเสี่ยงแต่สุดท้ายทุกคนก็รู้ว่ามันคุ้มค่า ในเดือนมกราคมปี 2018 ค่าตัว 75 ล้านปอนด์ที่จ่ายให้กับเซาท์แฮมป์ตันในการซื้อตัวเวอร์กิล ฟันไดค์ก็ถูกมองว่าสูงจนเกินไปสำหรับนักเตะที่เคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกแต่มันก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยม หลังจากฟันไดค์และดีลราคาถูกกับชดันชากิลี่จากสโต๊กซิตี้การเสริมทัพจากพรีเมียร์ลีกคนต่อไปของลิเวอร์พูลก็คือดิโก้โชตาเช่นเดียวกับมาเน่และซาร่าก่อนหน้านี้มีคำถามว่าดาวเตะในวัย 23 ปีในเวลานั้นจะก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมลิเวอร์พูลได้หรือไม่แต่เจอร์เก้นคล็อปรู้ในทันทีที่เห็นดิโก้โจตาว่าเขาพิเศษค่าตัว 45 ล้านปอนด์จึงถือว่าคุ้มค่า แฟนลิเวอร์พูลโหวตเลือกกุนซือคนต่อไปหากไม่ได้ตัวชาบีอลอนโซ ชาบีอลอนโซนะครับกุนซือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในวัย 42 ปีกลายเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าจากผลโหวตของแฟนบอลผ่านเว็บไซต์ This is Anfield นอกจากความผูกพันกับลิเวอร์พูลในฐานะอดีตนักเตะลิเวอร์พูล 5 ปีและลูกชายของเขายังเกิดที่เมืองเมอร์ซีไซด์อลอนโซก็ยังเป็นหนึ่งในโค้ชคนหนุ่มที่น่าจับตามองมากที่สุดในวงการ ทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของเขามีลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเป็นครั้งแรกและยังไม่แพ้ใครในทุกทัวร์นาเมนต์แมตช์ในฤดูกาลนี้เขารู้จักสโมสรเขามีสมองแท็กติกที่ยอดเยี่ยมแถมยังหล่อเหลาอีกด้วยแล้วปัญหามันคืออะไรล่ะ ปรากฏว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่สโมสรเดียวที่ต้องการตัวชาบีอลอนโซทีมแชมป์ตลอดกาลอย่างไบเยิร์นมิวนิกตัดสินใจปล่อยตัวโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมหลังจากฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่จนอาจไร้ถ้วยรางวัลเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปี ไม่น่าแปลกใจที่ไบเยิร์นมิวนิกหันมาสนใจชาบีอลอนโซผู้ที่ทำให้พวกเขาอยู่อันดับที่ 2 ในตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันรายงานระบุว่าอดีตนักเตะกองกลางคนนี้ซึ่งเคยค้าแข่งกับไบเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลเป็นตัวเลือกอันดับที่ 1 ของเสือใต้ ขณะที่ชาบีอลอนโซมุ่งมั่นกับผลงานอันยอดเยี่ยมของทีมของตัวเองกับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเขาก็ยังคงปิดปากเงียบเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของเขาขณะที่ผู้บริหารของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยืนยันหนักแน่นว่าผู้จัดการทีมของพวกเขาจะไม่ไปไหน ดูเหมือนว่าชาบีอลอนโซจะมีบทตัดสินใจครั้งสำคัญในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าระหว่างทั้งสองสโมสรเก่าของเขา หากเขาเลือกไปไบเยิร์นมิวนิกมันจะเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปที่ชาบีอลอนโซไปแล้วและการพลาดเป้าหมายหลักของพวกเขาตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดูไม่ดี แต่ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วก็ใครควรที่จะเป็นตัวแทนของลิเวอร์พูลล่ะ This is Anfield ได้สอบถามแฟนบอลบน X หรือว่า Twitter โดยมีผู้ลงคะแนนมากกว่า 14,000 คน จากตัวเลือกต่างๆ เช่น ลูเบน อโมริม โรเบโต ดาชาบี โทมัส ทูเคิล และคนอื่นๆ ปรากฏว่ากุนซือไบรตัน โรเบโต ดาชาบี คือผู้ที่รับคะแนนโหวตสูงสุดอยู่ที่ 44.1% อาโมริม กุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนในวัย 39 ปีอยู่ในอันดับที่ 2 ด้วยคะแนน 26.5% ส่วนโทมัส ทูเคิลมีเพียง 10.3% ตามหลังตัวเลือกอื่นๆ ซึ่งมีผู้เสนอชื่อหลากหลายตั้งแต่สตีเวน เจอราร์ดไปจนถึงจูเลียน นาเกลสมัน โทมัส แฟรงค์ และฮันซี่ ฟลิกส์นอกจากชาบี อลอนโซแล้ว โรเบโต ดาเชบีในวัย 44 ปี ก็ถูกจัดให้เป็นตัวเต็งที่มีอัตราต่อรองดีที่สุดรองลงมา ที่จะแทนที่เจอร์เก้น คล็อปในถิ่นแอนฟิลด์กุนซือชาวอิตาลีคนนี้ได้รับความชื่นชมจากเกมฟุตบอลเกมรุกที่ไบรตัน ขณะที่อดีตกองกลางคนนี้ยังสร้างผลงานน่าประทับใจในช่วงเวลาคุมทีมชัคตาร์โดเนตและซาซูโอโล ชาบี อลอนโซออกโรงชี้แจงข่าวลือโยงลิเวอร์พูลและไบเยิร์นมิวนิก ชาบี อลอนโซกุนซือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นออกมาชี้แจงให้สัมภาษณ์ครั้งแรก หลังจากตกเป็นข่าวกับการโยกย้ายไปคุมทีมลิเวอร์พูลหรือไบเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ โดยอลอนโซนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังผ่านทางช่องออนไลน์ YouTube Channel ว่าเขาไม่มีอะไรพูดเกี่ยวกับข่าวลือเหล่านั้น และเขาขอโฟกัสอยู่กับปัจจุบันในการทำงานกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเท่านั้น คำพูดของชาบี อลอนโซที่ตอบโต้กระแสข่าวลือมีดังนี้ ตอนนี้ผมมีความสุขดีที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและผมก็โฟกัสอยู่กับการทำงานที่นี่เท่านั้น ผมไม่สามารถควบคุมข่าวลือได้ แต่ผมก็แค่โฟกัสกับเกมถัดไป และพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ลิเวอร์พูลและไบเยิร์นมิวนิกเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยม แต่ตอนนี้ผมมีความสุขกับเลเวอร์คูเซ่น ผมขอทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างกับการทำงานที่นี่อย่างเต็มที่บทสรุปถึงแม้ชาบี อลอนโซจะออกโรงชี้แจง แต่ยังไม่มีใครทราบอนาคตของเขาว่าเขาจะอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นหรือย้ายไปคุมทีมใหญ่ก็เป็นไปได้ แฟนบอลต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับ ดิโก้ โชตานักเตะที่ถูกมองข้ามมากที่สุด กูรูฟุตบอลนะครับเคนนี่เปิดเผยดิโก้ โชตาแข่งค่าตัว 40 ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลเก่งกว่าที่ใครเคยคิด แนวรุกทีมชาติโปรตุเกสต้องพักรักษาตัวนานหลายเดือนส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์ 4 รายการของลิเวอร์พูลอย่างหนัก โจต้าฟอร์มร้อนแรงกับทีมหงส์แดงในช่วงหลังและการบาดเจ็บของเขากลายเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความหวังลุ้นแชมป์ของทีมลิเวอร์พูล ทอม เคนี่นะครับกูรูฟุตบอลได้ร่วมพูดคุยในรายการฟุตบอลพอดแคสต์เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโชต้าและได้ยกย่องแข่งค่าตัว 40 ล้านปอนด์ว่าเป็นนักเตะที่ถูกมองข้ามมากที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีก เคลนี่กล่าวถึงโชตาว่าผมคิดว่าหนึ่งในนักเตะที่ถูกมองข้ามมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกที่เพิ่งหายไปนั่นก็คือโชตาผมคิดว่าเขาสุดยอดจริงๆนักเตะที่ถูกมองข้ามมากที่สุดเมื่อคุณเล่นกับเขาเขาสามารถทำอะไรก็ได้เขามีสไตล์แบบหลุยส์ ซัวเรสที่สามารถกระแทกบอลใส่หน้าแข้งคุณ 5 ครั้งแล้วจบสกอร์แบบตัวต่อตัวได้ ไม่ผิดเลยที่เคลนี่ชื่นชมโชต้าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่บางครั้งเขาก็ไม่ได้รับเครดิตที่เขาสมควรได้รับเขาอาจจะไม่คมเท่ากับซาร่าไม่ดุดันเท่ากับนูนเยสไม่น่าตื่นตาเท่ากับลุยดิอาร์ตแต่เขาเป็นการผสมผสานที่ยอดเยี่ยมของทุกสิ่งที่คุณต้องการในตัวของกองหน้า แม้เขาจะไม่ได้เป็นจุดสนใจเหมือนเพื่อนร่วมทีมบางคนแต่เขาก็เป็นกองหน้าที่น่าเชื่อถือและอาจจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในช่วงหลัง โชคดีที่ลิเวอร์พูลน่าจะสามารถรับมือกับการขาดโชต้าได้ตามใดที่นูนเยส ดิอาร์ต ซาร่าและโคดี้ กักโปยังคงฟิตอยู่แต่โอกาสที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จทั้ง4รายการจะสูงขึ้นมากหากโชต้าฟิตและพร้อมลงสนามนะครับ ก็เห็นด้วยกับ ทางด้านของเคลนี่นะฮะ ได้เครดิตน้อยกว่าใครเพื่อนนะครับสำหรับดิโก้โจต้าแต่เป็นคนที่ทำได้ดีนะครับในทุกสถานการณ์เลยทีเดียว หายจากการบาดเจ็บกลับมาก็ยิงระเบิดเถิดเทิงแล้วก็มาเจ็บอีกนะครับโคตรน่าสงสาร แฟนหงแดงเตรียมกรี๊ดและเตรียมยินดีเจมี่ กาลาเกอร์พร้อมช่วยดึงชาบี อลอนโซคุมทีมเจมี่ กาลาเกอร์ตำนานนักเตะลิเวอร์พูลเผยถึงความพร้อมที่จะช่วยเหลือสโมสรเก่าของเขาเพื่อดึงตัวชาบี อลอนโซอดีตเพื่อนร่วมทีมกลับมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ลิเวอร์พูลในขณะนี้ชาบี อลอนโซกำลังเป็นตัวเต็งอันดับที่ 1 ที่จะเข้ามาแทนที่ของเจอร์เก้น คล็อปเมื่อเขาหมดสัญญาในช่วงท้ายของฤดูกาลอย่างไรก็ตามไบเยิร์นมิวนิกก็พยายามดึงตัวเขาเช่นเดียวกันทำให้ยังไม่สามารถการันตีได้ว่าอดีตดาวเตะระดับตำนานทีมชาติสเปนจะกลับไปสู่แอนฟิลด์หรือไม่ ด้วยเหตุผลนี้นะครับไมเคิล ริชาร์ดจึงได้ถามเจมี่ กาลาเกอร์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในรายการ CBS Sport Godzilla ว่าทำไมเขาไม่ส่งข้อความไปชักชวนชาบี อลอนโซให้กลับมาเลยล่ะเขาเป็นเพื่อนคุณนะทำไมคุณไม่ส่งข้อความไปหาเขาเลยล่ะริชาร์ดกล่าวติดตลกคุณบอกว่าคุณมีอิทธิพลที่ดีกับเพื่อนร่วมทีมเก่าไม่ใช่เหรอผมคิดว่าเขากำลังโฟกัสกับเลเวอร์คูเซ่นเจมี่ กาลาเกอร์กล่าวพร้อมยิ้มเขายังดูสตอรี่ของผมอยู่เลยในอินสตาแกรมดังนั้นเขายังติดตามผมอยู่ไม่หรอกเราจะกลับมาคุยกันอีกทีหลังช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนมีนาคมสายลับเจมี่ กาลาเกอร์ลงสนามหลังจากเกษียณนะครับเจมี่ กาลาเกอร์ก็กลายเป็นบุคคลสำคัญในวงการฟุตบอลอังกฤษเขาเป็นคนตรงไปตรงมามีความคิดเห็นในทุกเรื่องการได้ฟังมุมมองของนักเตะชาวสเกลคนนี้แล้วน่าสนใจเสมอเนื่องจากเขาเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของชาบี อลอนโซกว่า 5 ปีที่ลิเวอร์พูลคาดว่าเขาคงมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับชาบี อลอนโซอยู่บ้างหรืออย่างน้อยก็จะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยและโน้มน้าวจิตใจให้ชาบี อลอนโซมาที่ลิเวอร์พูลดังนั้นเราสามารถจินตนาการได้ว่าเจมี่ กาลาเกอร์อาจจะแอบเช็คความสนใจของเพื่อนเก่าเกี่ยวกับลิเวอร์พูล หากชาบีอลอนโซตัดสินใจกลับมาร่วมงานกับทีมดังแห่งถิ่นเมอร์ซีไซด์ตามคาดการณ์กันเอาไว้ นี่จะเป็น dynamic ที่น่าสนใจเจมี่ คาร์ราเกอร์ไม่ใช่คนพูดจาอ้อมค้อม เขาเคยวิพากษ์วิจารณ์โค้ชและนักเตะหลายคนในช่วงเวลาที่เขาเป็นนักวิจารณ์ รวมถึงเป๊ปกัวเดียล่า หากอลอนโซย้ายมาที่พรีเมียร์ลีกและยิ่งเป็นลิเวอร์พูลด้วยแล้ว โอกาสที่จะมีโอกาสปะทะคารมกับเจมี่ คาร์ราเกอร์ก็มีอยู่ อย่างไรก็ตามทั้งสองคนดูเหมือนว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เจมี่ คาร์ราเกอร์เคยเล่าถึงความประทับใจครั้งแรกที่มีต่อแชมป์โลกคนนี้เมื่อเขาร่วมทีมเดอะเรดลิเวอร์พูลและพูดถึงเขาในแง่ดีเสมอถ้าชาบีอลองโซย้ายมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จตั้งแต่แรก เราคงติดตามดูกันว่าความสัมพันธ์ที่ดีนี้จะคงอยู่ต่อไปหรือไม่ แต่สำหรับในตอนนี้นะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลอาจจะต้องผลักดันให้เจมี่ คาร์ราเกอร์ติดต่อไปพูดคุยกับชาบีอลองโซเพื่อโน้มน้าวจิตใจให้เขาย้ายมาคุมทีมลิเวอร์พูลและถ้าหากเจมี่ คาร์ราเกอร์ทำได้โดยการโน้มน้าวจิตใจชาบีอลองโซมาอยู่กับลิเวอร์พูลแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากคงกรี๊ดบ้านแทบแตกแน่นอน ลิเวอร์พูลรายได้มหาศาลจากดีลไนกี้ของแชมป์พรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลรายได้สูงสุดในพรีเมียร์ลีกจากดีลชุดแข่งกับไนกี้จากการเปิดเผยข้อมูลโดยยูฟ่าลิเวอร์พูลของเราเป็นสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ทำรายได้จากการขายเสื้อแข่งและสินค้าลิขสิทธิ์สูงที่สุดโดยดีลชุดแข่งกับไนกี้สร้างผลกำไรมหาศาลแม้ตอนนี้ตกลงกับไนกี้ลิเวอร์พูลได้รับเงินค่าสปอนเซอร์พื้นฐานน้อยกว่าดีลก่อนหน้านี้กับนิวบาลานซ์จาก 45 ล้านปอนด์เหลือ 30 ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลแต่ข้อตกลงนี้มีเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนจากยอดขายที่สูงมาก รายงานจาก European Club Financial and Investments ของยูฟ่าเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลทำรายได้จากการขายเสื้อแข่งและสินค้าลิขสิทธิ์ 113.1 ล้านปอนด์ในฤดูกาล 2022-2023 เป็นรองเพียงแค่บาร์เซโลนาที่ขายได้ 153.25 ล้านปอนด์เรอัลมาดริด 132.7 ล้านปอนด์และไบเยิร์นมิวนิก 125.9 ล้านปอนด์ในยุโรปและมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขายได้ 111.3 ล้านปอนด์อยู่อันดับที่ 5 อันดับที่ 6 นะครับคือปารีสแซงต์แชร์แมงขายได้ 83.1 ล้านปอนด์ห่างจาก 5 อันดับแรกถึง 34% โดยใกล้เคียงกับสโมสรพรีเมียร์ลีกอื่นๆ อย่างเช่นอาร์เซนอล 76.2 ล้านปอนด์และเชลซี 74.5 ล้านปอนด์น่าแปลกใจที่แมนเชสเตอร์แม้รายได้รวมสูงลิ่วแต่กลับทำรายได้จากการขายเสื้อแข่งและสินค้าลิขสิทธิ์ได้แค่ 62.5 ล้านปอนด์เป็นอันดับที่ 11 ซึ่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลเกือบครึ่ง ตัวเลขของยูฟ่าบ่งชี้ว่ารายได้จากเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนของไนกี้น่าจะเกิน 80 ล้านปอนด์โดยมีรายงานมาว่าเดี๋ยวนี้มีผลตอบแทน 20% ของรายได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ารวมถึงการจ่ายเงินส่วนอื่นๆ เช่นสปอนเซอร์อื่นๆ และโฆษณาด้วยหรือไม่ทีนี้รายได้จากการขายเสื้อแข่งและสินค้าลิขสิทธิ์ของลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2022-23 ลดลงเล็กน้อยประมาณ 1% จาก 117.3 ล้านปอนด์ในฤดูกาล 2021-2022 โดยปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลใกล้จะจบฤดูกาลที่ 4 กับไนกี้แล้ว โดยคาดกันว่าดีลปัจจุบันจะหมดอายุช่วงปลายฤดูกาลหน้า แผนการหาตัวแทนเจอร์เก้นคล็อปของลิเวอร์พูลอาจสะดุด ดาชบี้เริ่มต้นเจรจาสัญญาใหม่กับไบรตัน เจอร์เก้นคล็อปยืนยันอำลาลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์และโรเบโต ดาชบี้ผู้จัดการทีมไบรตันก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ามาแทนที่ โดยมีชาบีอลอนโซเป็นอีกหนึ่งชื่อที่ถูกพูดถึง ไบรตันยืนยันว่าจะไม่ได้รับการติดต่อใดๆทั้งสิ้นสำหรับดาชบี้และมั่นใจว่าจะสามารถเก็บผู้จัดการทีมฝีมือดีเอาไว้กับทีมได้ ดาชบี้เคยตกเป็นข่าวกับทั้งลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนาหลังจากทั้งเจอร์เก้นคล็อปและชาบีเฮอร์นันเดสประกาศอำลาตำแหน่งเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ชายชาวอิตาลีดาชบี้ในวัย 44 ปี สร้างผลงานน่าประทับใจด้วยแท็กติกที่กล้าบ้าบินในเรื่องของเกมรุก โดยพานกนางนวลไบรตันชนะ 35 เกมจากทั้งหมด 73 เกมที่เขาคุมทีม รายงานระบุว่าดาเจบี้เป็นตัวเลือกอันดับที่ 1 ของบาร์เซโลนาในการแทนที่ชาบี้เฮอร์นันเดสเมื่อเขาอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์แต่ท็อปสปอร์ตรายงานมาว่าไบรตันยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆทั้งสิ้น ดาเจบี้เข้าร่วมสโมสรไบรตันในเดือนกันยายนปี 2022 และมีสัญญาจนถึงเดือนมิถุนายนถึงปี 2026 กับไบรตัน ไบรตันได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการขยายสัญญาฉบับใหม่แล้ว เพื่อป้องกันความสนใจจากทีมอื่น โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของดาเจบี้มีค่าสัญญาอยู่ที่ 10 ล้านยูโร ประมาณ 8.5 ล้านปอนด์ตามการรายงานระบุ ว่าสโมสรมีความมั่นใจในการป้องกันความสนใจจากทีมอื่น ไบรตันไม่ได้กดดันทางการเงินในการขายนักเตะตัวเก่ง และหวังที่จะทำให้ดาเจบี้พอใจด้วยการสนับสนุน โทนี่บลูมเจ้าของสโมสรไบรตันกำลังวางแผนการเสริมทัพสำหรับฤดูกาลหน้า และสโมสรมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในการดึงตัวนักเตะที่ไม่ได้รับความสนใจมาก่อน เมื่อพูดถึงอนาคตของชาบี้เมื่อเร็วๆนี้ ดาเจบี้กล่าวว่าผมก็ได้ยินว่าทีมใหญ่ๆสนใจในตัวผม มันเป็นเกียรติแต่ผมก็โฟกัสงานของผมที่ทำในแต่ละวันกับไบรตัน เกี่ยวกับอนาคตผมอยากแข่งขันในแบบที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมอยากเข้าใจแผนแล้วทำงานกับทีมใหญ่ก็ไม่ใช่ปัญหา ผมอยากแข่งขันเพื่อชนะพรีเมียร์ลีก กัลโชเซเรียอิตาลี บุนเดสกาเยอรมัน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ไม่มีช่วงเวลาที่ต้องไป ชาบีอลอนโซผู้จัดการทีมเบลูเซนก็เป็นตัวเต็งในขณะนี้ที่จะเข้ามาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปที่แอนฟิลด์แต่ดาเจบี้ก็ถูกยกให้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่จะย้ายเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลเหมือนกัน โดยไบเยิร์นมิวนิกก็เล็งชาบีอลอนโซอดีตมิดฟิลด์ของทีมลิเวอร์พูลรายนี้เช่นเดียวกันดาเจบี้ประทับใจผลงานของชาบีอลอนโซในเยอรมนีเขากำลังทำผลงานที่ยอดเยี่ยมดาเจบี้กล่าวในบทสัมภาษณ์กับทางด้านของกัชโชเดเมกาโตบอกว่าทีมของชาบีอลอนโซมีการเล่นที่ดีมากสไตล์การเล่นชัดเจนเขายอดเยี่ยมตั้งแต่ตอนที่คุมทีมสำรองเรอัลโซเซดัดเมื่อ 3 ปีที่แล้ว และเขาก็พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในสโมสรใหญ่เหมือนกับไบเออร์ลูเซนทำณตอนนี้ เมื่อถามถึงการเซ็นสัญญาใหม่กับไบรตัน แดเชบี้กล่าวว่ายังไม่มีข่าวอะไร ผมขอโฟกัสณตอนนี้คือช่วงสุดท้ายของฤดูกาลเราจะแข่งขันเพื่อทำผลงานที่ดีที่สุดเราแข่งขันในพรีเมียร์ลีกเพื่อไปถึงเป้าหมายเดียวกันกับฤดูกาลที่แล้วในการคว้าสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยุโรป เชลซีได้เคยยื่นขอซื้อตัวดาร์วิน นูเญซมาแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ถูกทางลิเวอร์พูลนั้นตอบปฏิเสธในทันที อัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวคัพที่ลิเวอร์พูลกำลังจะเตรียมที่จะลงฟาดแข้งกับเชลซีในวันอาทิตย์นี้หลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าเริ่มจะมีข่าวออกมาป่วนประสาทลิเวอร์พูลอยู่เป็นระยะระยะและณตอนนี้ก็มีข่าวลือล่าสุดออกมานั่นก็คือทางด้านของสโมสรเชลซีนั้นเคยยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดาร์วิน นูเญซไปจากอ้อมอกของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เดี๋ยวนี้ถูกทางลิเวอร์พูลนั้นตอบปฏิเสธในทันทีนะครับ โดยรายงานนี้มาจากเดอะไทม์นะครับสื่อชื่อดังระดับโลกที่มีความน่าเชื่อถือก็ออกมาให้ข่าวว่าเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นสโมสรเชลซีก็ถือเป็นสโมสรที่กำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าฝีเท้าดีเข้าสู่ทีมโดยทางเชลซีก็เพิ่งส่งคืนเจ้าฟิลิกกลับไปยังแอตแลนติโกมาดริด นั่นมองว่ากองหน้าตัวใหม่ที่พวกเขาต้องการนั้นคือดาร์วิน นูเญซส่วนหน้าทีมชาติอุรุกวัยและของลิเวอร์พูลที่มีการเริ่มต้นฤดูกาลแรกของเขากับลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างตามที่หลายคนหลายฝ่ายคาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรก จนทำให้มีข่าวหลุดออกมาว่าลิเวอร์พูลอาจจะปล่อยตัวดาร์วิน นูเญซออกจากทีมไปในทันทีหลังจบฤดูกาลนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ โดยทางด้านเดอะไทม์ยืนยันว่าสโมสรเชลซีนั้นได้ทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาที่สโมสรลิเวอร์พูลจริงๆแต่ข้อเสนอดังกล่าวนั้นไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาในที่สาธารณะและก็ไม่มีใครรู้ว่าข้อเสนอดังกล่าวนี้มีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ ซึ่งก็แน่นอนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวนี้ของทางเชลซีไปในทันทีฉะนั้นจะทำให้การย้ายทีมครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นและไม่มีข่าวเล็ดรอดออกมาจากสโมสรลิเวอร์พูลแต่อย่างใดและหลังจากนั้นทางสโมสรเชลซีนั้นก็ได้หันไปคว้าตัวนิโคลัสแจ็คสันกองหน้าชาวเซเนกัลเข้าสู่ทีมอย่างรวดเร็วแต่นิโคลัสแจ็คสันกลับเป็นผู้เล่นที่มีความเหมาะสมในตำแหน่งปีกมากกว่าดังนั้นหลังจบฤดูกาลนี้เชลซีน่าจะเข้าสู่ตลาดการซื้อขายนักเตะอีกครั้งเพื่อคว้าตัวกองหน้าตัวเป้าไปร่วมทีมให้ได้ โดยฤดูกาลนี้ถือได้ว่าเป็นฤดูกาลที่ดาร์วิน นูเญซโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นอย่างมากเขาเริ่มปรับตัวเข้ากับลิเวอร์พูลได้แล้วโดยณตอนนี้ยิงแล้ว9ประตูกับอีก7แอสซิสต์จากการลงสนาม24นัดในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และด้วยสไตล์การเล่นที่ถูกทางเจอร์เก้นคล็อปปรับปรุงจนเข้าที่ทำให้ณตอนนี้ดาร์วิน นูเญซได้กลายเป็นนักเตะที่มีความสำคัญของทีมลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากและทีมจะขาดเขาไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วดังนั้นข่าวการเชื่อมโยงที่จะย้ายไปสู่เชลซีนั้นจะไม่มีทางกลับมาตกเป็นข่าวอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ